สุมัญญาขอตัดสินใจว่าจะแขวนสตั๊ดหรือไม่ หลังมีทีมไทยลีกสนใจ จะเล่นหรือจะเลิก สุมัญญาปุริสาย ดาวเตะเจ้าของรางวัล เอ็ม วี พี ไทยลีกสองสมัย ขอตัดสินใจกลางเดือนนี้ ว่าจะเล่นต่อหรือเลิกเล่น หลังมีทีมในไทยลีกให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพ สุมัญญาปุริสาย ดาวเตะเจ้าของรางวัล เอ็ม วี พี ไทยลีกสองสมัย หลังตัดสินใจโพสต์ข้อความอำลาสโมสรชลบุรี เอฟ ซี และแฟนบอล ล่าสุด ดาวเตะวัย สามสิบหก ปี ยังไม่ได้ตบปากรับคำย้ายไปซบทีมไหน พอกำลังตัดสินใจว่าจะเลิกเล่น หรือจะยังค้าแข้งต่อดีในฤดูกาลหน้า ล่าสุด บอลไทยสแตนได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของสุมัญญาปุริสายไว้ว่า ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะแขวนสตั๊ดไหม ช่วงกลางเดือนนี้คงได้คำตอบ มีหลายสโมสรยื่นข้อเสนอมา ทีมจากไทยลีกหนึ่งด้วย แต่อย่างที่บอก ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงต่อ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าตัดสินใจค้าแข้งต่อ ก็จะพิจารณาข้อเสนอที่ยื่นมา ว่าอันไหนเหมาะสมกับเราที่สุด สำหรับสุมัญญาปุริสาย มิดฟิลด์จอมเก่าวัย สามสิบหก ปี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ฝากผลงานไว้กับชลบุรี เอฟ ซี โดยลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สิบเก้า นัด สำรอง ห้า นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู ห้า แอสซิสต์ คุณพ่อลีออนเจมส์ดันเตรียมดำเนินการตามกฎหมาย หลังเรื่องเงินเดือนยังเงียบ อนุกิจเจมส์ คุณพ่อของลีออนพิชยาเจมส์โพสต์อัปเดตความคืบหน้า หลังลูกชายไม่มีวี่แวว จะได้รับเงินเดือนจากสโมสร ลั่นเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ทางอนุกิจเจมส์ คุณพ่อของลีออนพิชยาเจมส์ มิดฟิลด์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของสโมสรหนองบัวพิชยา เอฟซี ได้ออกมาโพสต์เดือดกรณีที่ลูกชายไม่ได้รับเงินเดือนจากสโมสร ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีการพูดคุยกับสโมสรแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ทำให้ล่าสุดคุณพ่อของลีออนเจมส์ได้ออกมาโพสต์ข้อความอัปเดตพร้อมเผยว่าเตรียมดำเนินคดีไปตามกฎหมายอีกด้วย โดยเขาได้โพสต์ว่า จริงๆแล้วไม่น่ามาถึงจุดนี้เลย คนทำงานเหนื่อยก็เหนื่อย แถมทุ่มเททุกวินาทีที่ลงเล่น ไม่เคยนอกลู่นอกทางทั้งในและนอกสนาม สมควรที่จะต้องได้รับค่าเหนื่อยนะคะ ขอให้ช่วยสโมสร ก็ยอมช่วยส่วนหนึ่ง แต่ให้ช่วยทั้งหมดก็ไม่ไหวนะครับ เพราะมีภาระและค่าใช้จ่าย แต่สุดท้ายก็ยังไม่ยอมจ่ายเงินเดือน อีกเรื่องขอใบโอนย้ายแต่ก็ไม่ให้ เมื่อสองวันก่อน มีการเจรจากันระหว่างเอเย่นกับสโมสรอีกครั้ง ได้บทสรุปว่าทางสโมสรขอให้ช่วยเหลือบางส่วน ทางเราก็ยอม สโมสรแจ้งว่าจะโอนเงินให้ภายในเที่ยงวันเมื่อวาน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แวว ตามที่ได้คุยกันไว้ เจรจามาหลายอาทิตย์แล้ว ไม่มีอะไรคืบหน้า ต่อจากนี้ดำเนินไปตามกฎหมายก็แล้วกันนะครับ คุณพ่อของลีออนเจมส์เผย